ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ต้าเจียห่าวครับ ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ครับอันนี้เป็นกลุ่มที่สองนะครับผมก็ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเขียนคำมงคลจีนนะครับคำมงคลจีนซึ่งนะครับบนโต๊ะเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ให้แล้วนะครับ เบื้องต้นเนี่ยครับก็จะให้ฝึกซ้อมก่อนนะครับ เบื้องต้นก็คือตัวอักษรที่จะใช้เขียนเป็นตัวตัวชุนนะครับ นะครับตัวชุนนะครับอ่าโทษนะครับ
คุณเหรอ
อันนี้อย่างที่เมื่อกี้ที่คนที่ผ่านมากลุ่มที่แล้วเขียนนะครับ ตัวชุนนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตัวชุนนะครับชุนซึ่งแปลว่าฤดูใบไม้ผลินะครับ หรือมาจากว่าชุนเจี๋ยนะครับหรือวันตรุษจีนนั่นเอง เทศกาลแห่งฤดูใบไม้ผลิอันอุดมสมบูรณ์นะครับ อ่าทีนี้นะครับวันนี้ก็จะเขียนเป็นตัวอักษรตัวนี้ซึ่งเป็นเบสิกเบื้องเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยจะค่อนข้างจำนวนขีดจะเยอะอ่าสำหรับผู้ที่ยังไม่มีพื้นความรู้ก็อาจจะยากสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับการจับนะครับ การจับ ตัวพู่กันนะครับ พู่กันที่ท่านได้นะครับตอนนี้เนื่องจากว่าเซตก่อนถ้าเขาได้เขียนไปแล้ว มันก็ทำให้ตัวปลายพู่กันมันนิ่มแล้วนะก็จะง่ายต่อการเขียนง่ายต่อการตวัดนะครับ เวลาจับนะเหมือนท่านจับตะเกียบอะครับคล้ายๆจับตะเกียบก็คือสองนิ้วเป็นหลักนะแล้วก็สามนิ้วที่เหลือเนี่ยดันไว้นะครับนี่ครับ นี่ครับให้มันเป็นลักษณะของเก้าสิบองศา
สูงไปอันเนี้ยสมมติจับ
นะครับนี่ครับมันจะจะตรง
ใช่ปะ
นะครับ
เออสามนิ้วใช่ปะ
นิ้วนิ้ว นิ้วอันนี้นิ้วนิ้วเข้าไป
ถึงเวลาถ้าสมมติกัน
โอเคนิ้วนิ้วนิ้วอยู่ข้างในครับสามนิ้วโอเคอ่าโอเค โอเคแล้วก็หนีบเข้ามาพี่ไม่กำครับจะเป็นสามนิ้ว แป๊บนึงครับอ่า
ตึงตึง
จับสองนิ้วก่อนสองนิ้ว
เอามาไทยเรียนใช่ไหม
แล้วก็ โอเค จุ่มหมึกนะครับอ่าการจุ่มหมึกเนี่ยนะครับจุ่มหมึกนี่ไม่ต้องจุ่มมากนะครับจุ่มพอประมาณเพราะถ้าท่านจุ่มมากปุ๊บเนี่ยครับ ตัวหมึกมันก็จะกระจายนะครับมันก็จะทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยไม่สวยนะครับก็ค่อยๆจุ่มนะผมจะมีกระดาษ
ค่ะ
เอ สี่ เบื้องต้น ลองเขียนนะครับลองเขียนไว้ก่อนนะครับก็คือฝึกเขียนไว้นะครับเป็นเอสี่
ไม่ได้เขียนนานมากแล้วอะ
นะครับเป็น เอ สี่ นะฝึกเขียนไว้ก่อนนะครับ
เขา เขาเขียนชุนเราเขียนฟู
อ่าเดี๋ยวก็ลองเขียนครับจะมีใบให้นะครับ
ชุนไหมฟูยาวมากเลยนะ
เป็นรูปตัวชุนนะครับด้านหลังจะเป็นลำดับขีดนะครับอ่าทีละเส้นทีละขีดนะครับอย่างตัวชุนเนี่ยครับไล่ไปเลยนะครับก็จะมีทั้งหมดสิบขีดด้วยกันเห็นไหมครับอ่าไล่ตามลำดับขีดแต่ถ้าเป็นของคุณน้องเป็นตัว
ลองดูลองดูเราต้องแบบเน้นยากไว้ก่อน
ค่ะ
ฝู นะครับตัวฝูนี่ก็จะยาวหน่อยเนื่องจากว่ามันประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันนะครับ
ยากเลย
ค่ะ
ฝูแปลว่าความสุขหรือความโชคดีนะครับ
นี่
ซึ่งส่วนใหญ่ก็นิยมติดในตามบ้านเรือนต่างๆแล้วก็ติดกับหัวก็จะแปลว่าสุขเนี่ยเข้าความสุขเข้าหาบ้าน
อ๋อ
นะครับติดกับหัวก็ได้ครับเออตัวนี้ก็จะนิยมติดกับหัวนะครับ
เราก็เขียนด้านนี้แล้วเราค่อยไปพลิก
ความสุขความโชคดีของใช่ครับค่อยไปพลิกอีกทีหนึ่ง
<laughs> แต่คงไม่ใช่กับหัวเขียน
ไม่
อ่าเบื้องต้นลองดูครับอ่าลองดูครับเขียน
ไม่ไหวกับหัวเขียนไม่ไหว
ลองดูค่ะ
ใส่กระดาษได้เลยครับเดี๋ยวผมมีกระดาษเพิ่มไม่เป็นไร
เมื่อถึงเทศกาลตรุษจีนหรือวันปีใหม่ของคนจีนแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าบ้านของชาวจีนเนี่ยก็จะติดกระดาษสีแดงที่มีตัวหนังสือภาษาจีนอยู่ในนั้น ข้อความบนนั้นนะคะจะเป็นข้อความที่เป็นคำอวยพรที่เป็นมงคลให้โชคให้ลาภแก่ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้น กระดาษสีแดงนี้นะคะจะติดอยู่ที่ประตู คือจะมีทางด้านบนขอบของประตู ด้านซ้ายและก็ด้านขวาของประตูค่ะ กระดาษอันนี้เราจะเรียกในภาษาจีนว่าตุ้ยเหลียนนอกจากตุ้ยเหลียนแล้วนะคะ คนจีนก็ยังติดกระดาษที่เป็นตัวอักษรภาษาจีนไว้ด้วย อีกอันนึงก็คือคำว่าฝูในภาษาจีนกลางหรือคำว่าฮกนั่นเอง ติดหน้าประตูบ้านก็ได้ หรือติดด้านในบ้านก็ได้ หรือบางทีเราจะเห็นคนจีนนะคะ ที่เขาติดคำว่าฝูคว่ำเอาไว้ มีความเชื่อว่าเนี่ยโชคจะไหลเข้ามาที่บ้านของเรานั่นเองค่ะ และคนโบราณเวลาไหว้บูชาเทพเจ้าก็มักจะขอพรให้เป็นอย่างที่หวังเอาไว้ โดยคำว่าฝูอะค่ะจึงเป็นความหวังของคนโบราณเวลาบูชาเทพเจ้านั่นเอง
อืม ง่ายไม่เลือก เลือกยาก
เออ
อ่านี่นะครับ
เอออยากลองเหมือนกัน
อย่างตัวฝูนะครับ
ๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าสมมุติปกติอันนี้คือ ถ้าทั่วไปนะครับก็แค่กด แล้วก็จบนี่ครับมันก็จะได้เป็นตัวจุดขึ้นมาใช่ไหมฮะ
อา
เสร็จอันนี้ก็จะเป็นตัวหักงอ
Oh my god
นะครับกดนิดนึง นี่ครับมันก็จะได้มาละ
อา อา
ใช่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  เสร็จแล้วก็ นี่ครับจะได้ออกมาละ
เดี๋ยวนะคะ
ขีดตรงครับปกติกดแล้วก็ค่อยๆขีดอ่าอย่างนี้นะครับประมาณนั้น ใช่ครับ
<chuckles>
แล้วก็ขวามือก็เป็นจุด จุด
โอเคค่ะ
ใช่ครับ แล้วคราวนี้ก็ ขีดลง ปกติ
เริ่มเบี้ยวแล้ว เดี๋ยวนะ นี่เริ่มยากแล้ว
ใช่ครับอันนี้ขวางแล้วหักงอแล้วก็ลงแล้วก็ใช่ครับตวัดขึ้น
อา
ใช่ครับ แล้วข้างใน ขีดขวางข้างในแล้วก็ขีดตรง แล้วก็ปิดเป็นอันจบ อันนี้คือเขียนแบบแบบอ่า
ได้อยู่
ลายหนังสือปกติ ปกติ ปกติแต่ว่าถ้าแบบว่า
ตัวหนังสือ
ถ้าแบบว่าอย่างคนเขียนทั่วไปเล่นเชฟหน่อยก็เนี่ยครับตวัดมาก็ได้ครับห้รืออย่างนี้ครับ
โอ อื ม
อย่างนี้ครับ
ลองลองลองตาม
อย่างเงี้ยครับ
ไอ
แล้วก็นี่ครับตวัดลงมาก็ได้
้
นี่ครับก็ประมาณแบบว่า
มีลูกเล่นมากขึ้น
อ่ามีเพื่อนมากขึ้นก็แล้วแต่
เราเรายังไม่เซียนขนาดนั้น
ลายมือของแต่ แต่ละท่านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวนะ
นะครับอันนี้ก็กลายเป็นตัวฝูเหมือนกันนะครับมันก็แล้วแต่ลูกเล่นของแต่ละท่าน ว่า
ไม่ได้เลย
ว่าลายมือลายฝีแต่ละท่านเป็นยังไงอะไรเงี้ย
คนละตัวเลย
อ๋อก็เหมือนวาดภาพ
อันนี้ก็ประมาณอย่างนี้ครับผม
สุดยอดเลย
ลองดูลองดูแล้วกันครับ อย่างเงี้ยครับตัวฝูมันก็มีหลายแบบครับอุ้ย
อุ้ย
เป็นหลายหลายแบบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
ก็แล้วแต่ครับ
โห
แล้วแต่ลายมือใช่ไหมคะ
แล้วแต่ว่าลายมือแต่ละลาย
ไม่กล้าเขียนเลยอายเลย
ฝูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ก็แต่ละแบบแต่ละแบบฝูโอ้โทษ
อุ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยตัวโบราณ
มันเลื่อนมา
มันแต่ละยุคสมัยของของการเขียนอย่างเงี้ยตัวโบราณ
อ๋
อืม
เนี่ยตัว
อ
สวยอ่ะ
โบราณ เอ่อตัวโบราณของแต่ละแต่ละรูปแบบแต่ถ้าตัวปัจจุบันเนี่ยครับตัวปกติก็เป็นอย่างนี้
อ่าหนูขอดูตัวปัจจุบันก่อน
อ่าได้ครับตัวปัจจุบันตัวปกติ
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
ตัวฝูใช่ครับอันนี้ผมเขียนหมดเลยครับ ครับผม
สวย
คือตามบ้านบางบ้านเขาก็เป็นหมึกสีทองใช่ไหมคะที่จำได้ใช่ไหม
ตามสีของเขา อ๋อจริงๆอ่ะหมึกสีทองมันเป็นอิทธิพลใหม่ครับที่เข้ามาในยุคสมัยใหม่
อ๋อ
แต่จริงๆอ่ะตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วหมึกที่เป็นมงคลก็คือพื้นแดงกับอักษรดำ
อ
ตั้งแต่โบราณกาลแล้วถ้าไปดูที่ประเทศจีนการเขียนจะไม่มีหมึกสีทอง
ืม
ครับแปลว่าสีทองในบ้านเราคือเป็นแบบประยุกต์เข้ามา
อืม
อืม
ครับ ฝูการเขียนก็คือส่วนใหญ่ก็จะเขียนห้า ห้ารูปแบบหรือห้า ห้า ห้า pattern ด้วยกันเพราะว่าจริงๆมันมีความเชื่อในภาษาโบราณเนี่ยบอกว่าอูฝูหลินเหมินก็คือความสุขทั้งห้า
อ๋อ
เอ่อความเชื่อคือความสุขสุขทั้งห้าหนึ่งสุขจากการที่มีอายุยืน
ค่ะ
สุขที่สองคือสุขภาพดี
อืม อืม
สุขที่สามคือมั่งคั่งร่ำรวยสุขที่สี่คือการประพฤติตนในกรอบศีลธรรมและสุขสุดท้ายก็คือจากไปอย่างสงบสุข
อืม
โห
นี่คือสุขทั้งห้าครับ
คือเป็นคำที่มีความหมาย
ใช่ใช่
ใช่
มาก
ใช่ครับถ้าเอาห้าตัวมารวมกันถ้าปกติถ้าไปบางที่อ่ะก็จะติดกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าตรงกลาง
ใช่ใช่ อ่า
ครับเป็นลักษณะแบบ
ใช่เราซื้อเขียนให้อีกตัวหนึ่ง
เขียนคำว่าไงนะ
ตัวที่แปลว่าอายุยืน
อ่า ฝู
ฝูโซ่
ฝูโซ่
ใช่ครับโชคดีมั่งคั่งแล้วก็อายุยืน
นะฝูโซ่
จริงๆก็มาจากฮกซิ่วนะครับตัวฮกกับตัวซิ่ว
อ่า
สองตัว
นี่นะคะ ฝูโซ่ฝูแปลว่าความสุข
ฝูโซ่
ฝูโซ่แปลว่ามั่งคั่ง อายุยืน สองตัวนี้คือต้องคู่กัน นี่ เป็นคำมงคลนะคะ